สวัสดีค่ะวันนี้พาพี่น้องมาชมบรรยากาศบรรยากาศทางกลับบ้านยายร้อยค่ะ พี่น้องค่ะเดี๋ยวเสียให้เบิ่งนี่พี่น้องค่ะ บรรยากาศห้วยนะคะ อันนี้เป็นห้วยพี่น้องค่ะ เป็นห้วยบ่ค่อยมีคนมาหากินได้พี่น้องห้วยเพราะบ้านยายร้อยนะเพิ่นไปหาปลาน้ำโขงเนาะค่ะเนาะปลาน้ำห้วยบ่ค่อยมีคนมาหากินพี่น้องเพราะปลาน้ำห้วยมันรสชาติมันจะบ่แซ่บคือปลาน้ำโขงเนาะค่ะเนาะนี่ห้วยห้วยที่ทางทางขวามสะพานบ้านยายร้อยพี่น้องเนี่ยจะมีห้วยนะคะ มีลำห้วยกั้นนะคะนี่พี่น้องค่ะ อากาศเย็นๆค่ะ อากาศเย็นๆพี่น้องค่ะพาชมอากาศเย็นๆพอเมื่อฮอดบ้านแล้วฮ้อน เสียงรถเสียงเรือหลาย อยู่นี่ได้ยินแต่เสียงนกพี่น้อง เสียงนกจุกจิกจุกจิกจุกจิกนะคะบรรยากาศที่ยายพวงขับรถผ่านมาพี่น้อง ห้วยแง่มเรียกห้วยแง่มเนาะเนี่ยพี่น้องค่ะ ไปชมบรรยากาศ ทางกลับบ้านจ้า น้ำบ่อึดบ่อยากเนาะพี่น้องเนาะ มีปลาด้วยนะคะ มีปลาแต่ว่าคนไม่ค่อยหาปลา กุ้งก็น่าจะเยอะอยู่ได้ยายลอยว่ะกุ้งกับตาซิมีเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าเข้าเจ้าบ่ค่อยหาเข้าเจ้าไปหาน้ำโขงกันค่ะ น้ำโขงก็ห่างจากนี่ประมาณบ่ฮอดกิโลพี่น้องเลยเข้าเจ้าไปหาน้ำโขงดีกว่าเนาะ อันนี้มันปลาน้ำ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 ขังเขาเรียกปลาน้ำขัง ปลาน้ำห้วย แต่ว่าปลาน้ำโขงก็ขึ้นมาอยู่ได้พี่น้องเลยปลาน้ำโขงก็ขึ้นมานะคะห้วยนี่มันจะเชื่อมกันกับน้ำโขงเลยพี่น้องพวกนี้เดี๋ยวนี้เดือนยังแล้ว กุมภาแล้วเนาะค่ะเนาะน้ำยังบ่หลุดเลยพี่น้องชาวบ้านนุทางทำเกษตรได้ค่ะนี่เขาจะปลูกพริกโคต้าปลูกอีหยังนะคะ ปลูกพริกปลูกเกษตร สารพัดพี่น้องหัวไฮไปหน้าไปมันจ้ะเอาพาพี่น้องมาชมบรรยากาศสำนี้ละจ้า ก็ฝากขอบคุณฝากกดแชร์กดไลค์ยายร้อยด้วยเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีค่ะ กลับบ้านแล้วค่ะ